สวัสดีค่ะ วันนี้มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเซรั่มมาแนะนำให้ทุกคนนะคะ ได้รู้จักแล้วก็ได้ลองใช้แอมเชื่อค่ะว่าหลายๆคนคงได้เคยใช้เซรั่มมาหลายแบรนด์ แต่แบรนด์นี้น่าสนใจมากเลยนะคะ กับตัวนี้ค่ะสไบนาง ไบร์ท แอนด์สมูทเซรั่ม นะคะ ซึ่งเนื้อเซรั่มของเขานะคะ เนื้อบางเบามากๆค่ะ เดี๋ยวจะหาว่าแอมพูดไปนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาให้ทุกท่านนะคะ ได้ลองดูผ่านทางคลิปตัวนี้เลยละกันนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกค่ะว่าเนื้อเซรั่มนะจ๊ะ บางเบามากๆค่ะ ที่สำคัญนะคะ คือปราศจากน้ำมันที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิวอุดตันอีกด้วยนะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าสัมผัสได้ถึงความเรียบเนียนนะคะ เพียงแค่คุณใช้ตัวนี้นะคะ ผิวหน้าก็จะขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ที่สำคัญใครนะที่มีปัญหารูขุมขนกว้าง ตัวนี้นะคะจะช่วยกระชับรูขุมขนได้อีกด้วยค่ะ รวมไปถึงจุดด่างดำแล้วก็ฝ้ากระก็จะดูแลจางลงค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มที่เข้มข้นไปด้วยวิตามินซีแล้วก็สารสกัดจากเห็ดธรรมชาติค่ะ วิธีการใช้นะคะก็แค่เช้าเย็นค่ะ หลังจากที่เรานะคะทำความสะอาดหน้าเสร็จแล้ว เราก็แต้มเซรั่มอย่างนี้เลยค่ะ 5 จุดนะจ๊ะ ให้ทั่วหน้า ซึ่งอย่างที่บอกว่าเนื้อเซรั่มนะคะ เกลี่ยง่ายมาก นะคะทาแบบนี้ให้ทั่วหน้าเลยค่ะ 5 จุดเช้าเย็นเท่านี้นะคะ ก็ทำให้หน้าเราที่หมองคล้ำหรือใครที่มีปัญหาพวกกระฝ้าต่างๆนะคะ ก็จะจางลงแล้วก็จะใสขึ้นค่ะ ไงฝากด้วยนะคะ กับเซรั่มดีๆ อย่าง ไบร์ท แอนด์สมูทเซรั่ม ตัวนี้ค่ะ